3 ทุ่ม 38 โอ้ย หมด เอากรุบกริบนะ กรุบกริบว่า โอ้ย เมื่อวานมาก็บ่เห็น เมื่อวานมาก็บ่เห็น
เมื่อวานบ่มา เอาเบียร์อยู่บ่
นี่เข้าห้องน้ำ นี่เข้าห้องน้ำ
เอาเบียร์อยู่บ่
กินอยู่แล้ว โอ้ มีขวดหนึ่งอยู่ มีขวด นี่ ไทเกอร์โจ ไทเกอร์โจ
เอาไทเกอร์เท่าไหร่
ไทเกอร์มันสิผสมลีโอจังใด
เอ้า ก็เอาไว้กินมื้ออื่น
นั่นล่ะ กินซื้อมื้ออื่น อุ้ย โอ้ย เป็นงานทงด้วย เป็นงานทงด้วย เฮ้ย ไปนั่งอยู่เลย